Call you on the telephone.
สวัสดีครับ English on Films วันนี้นะครับ ขอเสนอ Law Abiding Citizen
So you're killing judges now?
Law Abiding Citizen นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมครับ หรือว่า justice นั่นเองนะครับ justice แปลว่าความยุติธรรมครับ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งนะครับ ชื่อคลายซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยถูกสังหารอย่างทารุณเลยนะครับ พอจับคนร้ายได้เนี่ยทนายของเขานะครับกลัวว่าคนร้ายจะหลุดคดีนะครับ ก็เลยไปเจรจาต่อรองกับคนร้ายนะครับ ฉากที่เราจะดูต่อไปนี้เป็นฉากที่ทนายของเขาเจรจากับทีมงานนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยเขาได้ไปตกลงกับคนร้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าฉากนี้เนี่ยเขาพูดว่ายังไงกันครับ
Let's make the deal.
They killed a little girl, Nick.
It's an imperfect system.
And we its imperfect servants. However, you could win this case.
No, can't take that chance. Some justice is better than no justice at all.
ครับเมื่อกี้นะทนายเขาบอกว่า can't take that chance นะคำว่า chance นะครับปกติแปลว่าโอกาสนะครับจริงๆออกเสียงได้สองแบบนะครับ ถ้าเป็น American English ก็จะออกว่า chance นะแต่ถ้าเป็น British English ก็จะออกว่า chance นะครับก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกันนะครับ แต่ว่าสำนวนที่น่าสนใจคือคำว่า take a chance นะ take a chance แปลว่ายอมรับความเสี่ยงครับนะถ้าเราบอกว่า I'll take my chances I'll take my chances แปลว่าฉันยอมรับความเสี่ยงได้นะครับนะคำว่า chance เนี่ยยังมีสำนวนหลาย ๆ อันนะครับที่ยืมคำนี้ไปใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดว่า by chance นะ by chance แปลว่าโดยบังเอิญครับ หรือว่า fat chance fat chance นี่ไม่ใช่โอกาสอ้วนนะครับ แปลว่ามีโอกาสอยู่น้อยมากครับนะครับถ้าใครบอกเราว่า fat chance นะครับ แปลว่าโอกาสที่เราจะทำได้น้อยมากครับ แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าโอกาสผมมีสูงนะครับ เราจะบอกว่า I like my chances I like my chances แปลว่าผมคิดว่าผมมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงครับ อย่าลืมนะครับ สนุกแบบไม่ต้องดูซับกับ English on Films ผมดร.วาทิน signing off ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Call you on the telephone. She's not there.